เด็กๆนะพอเด็กนะ รถก่อนแท้
เออ
เบรกเบรกเบรกครับเบรกเบรกเบรกมาเบรกเข้า
เออ ถอยหลังหน่อยถอยหลังหน่อย
ถอยหลังนิดนึง ถอยหลังนิดนึง
เฮ้อ่า
เบรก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 
เบรกเหยียบเบรกโอ้เหยียบเบรกด้วยเหยียบเบรกด้วย
เบรกครับเออ เข้าเกียร์อย่างนี้ เอาพันลงพันลงค่อยๆเอาพันลงกดลงเนี่ยกดลง เออกดลงเออพอ แล้วก็ค่อยๆเอาพันลง ค่อยๆลง ค่อย
โอ้
รุนแรงใช่หรอ
ปล่อยเบรกได้ยัง ดับเครื่องเลย
พอแล้วจอดเครื่องแล้ว
ดับเครื่อง
ดูตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ เออวิ่งไม่หักหนึ่งหักติง ขับได้นะโอ้แต่ที่บังคับขับ
อืม
บังคับเอา
ใช่เดี๋ยวขึ้นปสองนี่ต้องไถนาได้แล้ว
จะได้เออ จะได้ไปช่วยช่วยเขา
ใช่ขึ้นปสองนี่ไถนาได้แล้ว
ให้สนุกจัง
สนุกเหรอ
สนุกจังเลยเนี่ย เล่น
หืม
อยากเล่นนะผม
โอ้ย โอ้ย
ท่านจะได้ต้องนะไปถอย